สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงหนังโรแมนติกดราม่ากันบ้างดีกว่านะครับ พี่อาจจะไม่ได้พูดถึงบ่อยนะ แต่ว่าพี่ก็มีโอกาสได้ดูเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ พอดีว่าเรื่องนี้ จี ดี เอช ซื้อมาฉาย แสดงว่า จี ดี เอช ก็น่าจะชอบมากแหละ เพราะปกติแล้ว จี ดี เอช ไม่เคยซื้อหนังมาฉายเลย พี่คิดว่า เออ ดูเรื่องนี้ไว้บ้างก็ดีนะ <laughs> มึงดูเรื่องนี้ไว้บ้างก็ดี เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ย มึงจะเห็นเลยว่าความธรรมชาติมันคืออะไรนะครับ อ่า ฉะนั้นเนี่ย ก็วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของ Past Life กันบ้างดีกว่านะครับ แต่ยังไงก็ต้องขอขอบคุณแล้วกันนะที่ซื้อมาฉาย ไม่งั้นก็คงไม่มีโอกาสได้ดูเรื่องนี้กันนะ ซึ่งเรื่องนี้มันก็เป็นหนังที่ดีมากเรื่องหนึ่งนะครับ อ่า Past Life เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ อ่า ความสัมพันธ์ของคนสองคนตั้งแต่ในวัยเด็กเคยมีสัมพันธ์มีเป็นรักกุ๊กกิ๊กวัยใสๆ แล้วก็ช่วงเวลาผ่านไปมันก็ยังไม่ได้ลืมเลือนหายกันไป ถึงแม้ว่ามันจะไม่เคยมีความสัมพันธ์แบบเป็นแฟนกันเลยตรงๆ แต่มันมันน้องอารมณ์มันคือแบบมันคือแบบ puppy love ที่เรียกไงดี ไม่มีวันลืมกันไปอะไรแบบนั้นนะนะ ซึ่งพี่คิดว่า ไอ้เรื่องแบบเนี้ยพี่ว่ามันมันเกิดขึ้นกับทุกคนนะน้อง ซึ่งเรื่องนี้เขาเล่าความสัมพันธ์ของคนสามคนที่พี่คิดว่าน่าสนใจมาก สุดยอดมากนะครับ แล้วเวลามึงทำหนัง ที่มันน่าสนใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ดราม่าอะไรแบบนี้ นี่แหละน้อง นี่คือตัวอย่างที่ดี ตั้งแต่ซีนแรกของ Past Life นะครับ เนี่ยคนเล่าหนังเป็นก็จะทำอย่างนี้นะครับ ซีนแรกเลย เปิดมา ตัวละครสามตัวนั่งกันอยู่ในบาร์ โนราหันไปคุยกับ แฮซุงนะ ขออภัยด้วยถ้าเกิดพี่จำชื่อผิดนะ พี่ไม่เก่งพวกชื่ออะไรแบบนี้นะ นั่งคุยกับแฮซุงแบบนั่งนั่งเมาส์กัน แล้วมีผู้ชายเป็นฝรั่งคนหนึ่งชื่อว่าอาเธอร์นั่งอยู่ข้างๆผู้หญิง แล้วก็มีบุคคลเสียงของบุคคลที่สามพูดว่าเฮ้ย มึงคิดว่าเขาเป็นอะไรกันอะฮะทำไมแล้วทำไมผู้ชายคนนั้นถึงนั่งอยู่แบบเนี้ยแล้วทำไมผู้หญิงคนนั้นถึงคุยแต่กับผู้ชายคนเนี้ยแล้วทำไมเป็นอย่างเงี้ยนี่คือซีนเปิดน้อง นี่คือซีนเปิดที่ทำให้มึงเกิดคำถามเยอะแยะมากมายว่าความสัมพันธ์เหี้ยนี่มันคืออะไร นี่คือซีนเปิดที่ดีมากวางไว้ช็อตเดียวนิ่งๆแล้วซูมเข้า นี่แหละครับ cinema นะครับ กูไม่อยากจะเปรียบเทียบเหี้ยอะไรเยอะ แต่ว่าเอาเป็นว่าหนังไทยน้อยเรื่องมากที่จะทำแบบนี้ไม่ใช่ไม่มีเลยนะครับ มีนะครับ หนังไทยน้อยเรื่องมากที่จะทำอะไรประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วสำหรับพี่นะฮะ โดยรวมเรื่อง Past Life เนี่ย พี่คิดว่าเป็นสไตล์หนังที่โดยเฉพาะหนังนอกกระแสในบ้านเราที่ชอบเล่าเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์ เกี่ยวกับเรื่องของความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของอะไรแบบเนี้ยเราพยายามวิ่งตามกันเยอะ พี่คิดว่านี่คือเป้าหมายที่น้องๆนักทำหนังนอกกระแสเหล่านี้กำลังวิ่งตามมันอยู่นี่คือนี่คือเป้าหมายของเขา ซึ่งพอทำได้ดีและน่าสนใจแล้วก็ไม่น่าเบื่อ มันก็จะหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ สิ่งที่พี่คิดว่าสุดยอดที่สุดในเรื่อง Past Life ก็น่าจะเป็นเรื่องของวิธีการนำเสนอ การแสดง วิธีการเล่าซีนวิธีการอะไรที่มันน้องมันธรรมชาติมากๆมันธรรมชาติมากๆมันจะมีซีนง่ายๆที่พี่กูนั่งดูแล้วกูก็แบบไอ้เหี้ยแบบพอมันธรรมชาติมากปุ๊บเนี่ยซีนง่ายๆมันก็พิเศษเปรียบเทียบง่ายๆว่าไข่เจียวใครก็ทำได้ใครก็คิดได้แต่คนที่ทำให้อร่อยได้มันไม่ได้ว่าทุกคนบังเอิญว่าเซรีนซองเป็นคนทำไข่เจียวอร่อยมากแล้วมันก็กลายเป็นว่าไข่เจียวเหี้ยนี่แม่งก็พิเศษไปเลยมีความพิเศษในตัวของมันโดยเฉพาะซีนง่ายๆอย่างเช่นซีนที่พระนางสกายป์คุยกันครั้งแรกหลังจากที่เวลาผ่านไปสิบสองปีมันธรรมชาติมันดูแล้วมันแบบดูแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเหมือนกับมีความมีส่วนร่วมกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้อะไรเงี้ยเราเห็นความสัมพันธ์ที่มันเอ่อเป็นความสัมพันธ์ระยะทางไกลอะไรเงี้ยแล้วเนื้อเรื่องมันก็คือการที่ทั้งสองคนไม่สามารถ หาจุดกึ่งกลางของกันและกันได้ ด้วยความที่มันมันได้แค่คุยกันมันเราอาจจะคุยจนเหมือนเป็นแฟนกันแต่ไม่เคยพูดกันว่าเป็นแฟนกันพี่จะชอบความรู้สึกเหมือนประมาณว่านางเอกจะชอบขอโทษอะไรเงี้ยพระเอกก็ประมาณว่าขอโทษไปทำไมมันไม่ต้องขอโทษก็ได้เพราะว่าแม่งไม่เคยเราไม่เคยคบกันอะ คนมันไม่เคยคบกันนะเนาะมันไม่เคยบอกว่าเอ้ยมึงเป็นแฟนกันเออแล้วมันจะขอโทษไปทำไมวะแม่งไม่เคยซ้ำกันไม่เคยเหี้ยอะไรกันด้วยซ้ำไปไหนนะหนังเรื่องนี้มันก็ประมาณนั้นเลยน้องมันไม่เคยเลยแม่งมีความมีแต่ความรู้สึกล้วนๆบอกว่าความรักได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ส่วนตัวพี่จะไม่ตีตราความสัมพันธ์ในเรื่องนี้นะครับพี่ชอบให้มันรู้สึกคลุมเครือแบบนี้แหละนะมันเป็นหนังที่เล่าเกี่ยวกับความกระอักกระอ่วนได้ดีมาก ความกระอักกระอ่วนของความสัมพันธ์นะนะพี่ก็เลยไม่ชอบไปเลเบลมันนะบอกว่ามันเป็นแค่เรื่องของความสัมพันธ์ของ คนสามคนนี้ที่มันยากจะอธิบายอะไรแบบนี้มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คิดว่าไอ้เรื่องของความกระอักกระอ่วนมันทวีคูณมากขึ้นแล้วมันก็แบบกูเข้าใจไอ้ความรู้สึกฟีลลิ่งแบบนี้เลยก็คือตอนที่แฮซุงมาเยี่ยมนางเอกที่ นิวยอร์กนะครับแต่ละคนมันจะมีความแบบใส่ซื่อกับความสัมพันธ์นี้ก็คือนางเอกก็คิดว่าเอ้ยเขาก็แค่เพื่อนคนหนึ่งที่ ในวัยเด็กที่เคยเจอกันเคยเห็นกันเมื่อไอ้เหี้ยแบบยี่สิบสี่ปีที่แล้วครั้งล่าสุดที่เราเคยเจอหน้ากันยี่สิบสี่ปีที่แล้วมันจะมีเหี้ยอะไรล่ะนึกออกปะแต่ละคนก็ไม่คิดว่ามันจะมีเหี้ยอะไรแต่ตัวพระเอกเนี่ยก็คือจงใจมาหาคิดถึงอยู่ตลอดเวลา เขาอาจจะเคยมีแฟนแล้วอาจจะอะไรแล้วแต่ก็ก็คิดถึงคนคนนี้ตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็คอยเฝ้าหาตลอดถึงแม้ว่านางเอกจะเปลี่ยนชื่อไปแล้วหรืออะไรก็ตามนะ แล้วก็ตัวอาเธอร์ที่เขาก็รู้นะว่าไอสัตว์กูแบบกู กูสู้ความสัมพันธ์มึงไม่ได้เลยมันเป็นมันเป็นเรื่องของ พรหมลิขิตที่เขาคุยกันในเรื่องนะอะไรอินยอนอะไรของเขานะอาเธอร์ก็รู้อยู่แก่ใจไอสองคนนี้มันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะถึงแม้ว่าตัวนางเอกนี่แม่งจะนอนอยู่กับกูนึกออกปะเนาะมันเป็นเหี้ยอะไรที่พี่บอกแล้วว่ากระกระอักกระอ่วนเนี่ยเหี้ยเนี่ยเมียกูนอนอยู่ตรงนี้ เมียกูนอนอยู่ตรงนี้นะแต่ใจเมียกูไม่รู้อยู่ไหนนึกออกปะเขาก็ไม่เคยอะไรกันแต่เขาก็แค่รู้จักกัน แล้วแค่มันเป็นความรักวัยเด็กมันฝังมันมีความฝังใจเหี้ยสักอย่างที่ ที่มันจะมีคำพูดหนึ่งที่พี่ชอบมากที่อ่าตัว อาเธอร์บอกว่า รู้ไหมเวลาที่เธอฝันเนี่ย เธอชอบฝันเป็นภาษาเกาหลี ตอนแรกฉันก็มองว่ามันน่ารักดี แต่ทำไปทำมาสักพักหนึ่งฉันรู้สึกว่า เธอเหมือนกับมีโลกอีกอันหนึ่งที่ฉันไม่สามารถเข้าไปได้เลยอะไรเงี้ยโหมันเป็น <tsk> น้อง ไอ้ dynamic ของสามคนนี่มันเป็นที่อะไรที่โคตรน่าสนใจอ่ะมันแบบนี่แหละที่กูบอกว่า ตัวละครที่น่าสนใจเป็นไงนี่แหละคือน้องมันคือแบบความน่าสนใจ มันคืออะไรที่แบบอธิบายไม่ได้ว่ามันคือความสัมพันธ์อะไรยังไงแล้วพอช่วงที่ตัวพระเอก มาถึง นิวยอร์กมันจะมีซีนที่แบบ ซีนที่แบบเฮียแบบมัน มันง่ายๆแต่มันมันมันช่างเต็มไปด้วย ความรู้สึกน้องซีนที่ พระเอกเจอหน้ากับโนราครั้งแรกเนี่ยหนังเรื่องนี้เวลาแสดงเขาก็จะเอ่อเขาจะใช้วิธีนำเสนอที่มันดูธรรมชาติมากนะแล้วตอนที่พี่เห็นตัวพระเอก เป็นผู้ชายวัยกลางคนมีความกำยำดูแบบตัวใหญ่ๆหน่อยมีความเป็นเกาหลีอย่างที่นางเอกพูดดูเป็นเหมือนกับผู้ชายในอุดมคติดูเป็นความเกาหลีอะไรสักอย่างฉันไม่ได้ชอบผู้ชายอะไรแบบนั้นมากนะหนังเรื่องนี้มันพูดเกี่ยวกับเรื่องของรสนิยมวัฒนธรรมเรื่องเกี่ยวกับอะไรแบบที่มันที่มันสอดแทรกคืบคลานอยู่ในสันดานมึงโดยที่มึงไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปนะหนังเรื่องนี้มันจะพูดแบบนี้ไปเยอะเหมือนกันซึ่งพอนางเอก เห็นพระเอกเนี่ยปากเขาจะชอบพูดว่าไม่ได้ชอบอะไรมากแต่แต่น้องรู้สึกได้ว่า มึงมึงมีความรู้สึกอะไรสักอย่างนะแต่จริงๆแล้วลึกๆแล้วเนี่ย มึงน่าจะดึงดูดจากผู้ชายประเภทนี้อยู่เหมือนกันนะอะไรเงี้ยพี่ชอบที่ตัวผู้ชายแม่งถือสะพายเป้อันนึงแล้วก็ยืนทื่อๆยืนเหมือนน้องกูรู้สึกงี้จริงๆกูรู้สึกเหมือนเขาแสดงได้ เป็นไอเด็ก สิบสองขวบคนนั้นน่ะ กูรู้สึกได้เลยอ่ะเขาคืออีเด็กสิบสองขวบคนนั้นน่ะที่มายืนรอ หรือมายืนรอเพื่อนในวัยเด็กของเขาอ่ะถือกระเป๋าอันนึงแล้วก็มายืนรออยู่แล้วเขาก็ทำตัวไม่ถูกตอนเจอหน้ากับเพื่อนคนนี้อ่ะแล้วโหเชี่ยมันนาง มันน่าสนใจมากแล้วมันเล่าดีมากนะพี่ชอบคำหนึ่งมันจะมีช่วงนิดนึงมั้งถ้าพี่จะไม่ผิดนะเหมือนนางเอกมันพูดประมาณว่าใครจะไปชอบผู้ชายที่มีความเป็นเด็กแบบนั้นล่ะตัดมาอีกซีนหนึ่งแม่ง อาเธอร์แม่งกำลังนั่งเก็บนั่งเล่นเกม หนังมันน้องหนังมันอะไรแบบนี้เยอะพี่ว่านะมันจะเล่นกับเรื่องรสนิยมวัฒนธรรมความชอบความอะไรที่มันความอยู่อยู่ในจิตใต้สำนึกของคนเกาหลีหรือว่าคนเอเชียมันจะมีซีนง่ายๆพระเอกตอนนอนกอดผู้หญิงนะเนี่ยวิธีเล่ามึงมึงไปหัดดูซะบ้างนะครับที่กูพูดกี่ครั้งแล้วก็ไม่รู้แล้วก็ถามว่าเรากินอะไรกันดี นะนอนกอดเหมือนเหมือนลูกอ่ะมันเหมือนลูกแบบว่าเหมือนเหมือนลูกชายกอดแม่ แล้วก็บอกเฮ้ยวันนี้กินอะไรดีอ่ะวันนี้น่าจะไม่ ไม่รู้จะกินอะไรเอ้ยกินไก่ไก่ทอดดีมะน้องมึงต้องเข้าใจก่อนนะนี่คือความสัมพันธ์ของคนที่แต่งงานกันมาสิบสองปีกูไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่นะแต่น่าจะเป็นคนวัยกลางคนที่แบบว่า ที่แบบว่าน่าจะจริงจังความสัมพันธ์ประเด็นคือครอบครัวสองคนเนี้ยไม่มีลูกกันด้วยซ้ำไปมึงก็น่าจะไปคิดต่อเองได้เลยว่าเอ้ยไอ้ความสัมพันธ์นี่มันเป็นความสัมพันธ์แบบไหนวะ ที่แบบเอ้ยคบกันมาแล้วมัน มันไม่เคยมีลูกกันแล้วมันเหมือนเด็กกันมันเหมือนกับแบบว่ามันเหมือนกับมันไม่โตหรืออะไรสักอย่างน้องไปไปไปตีความกันเอาเองนะพี่ว่าเขาเล่าได้ดีมากให้เราได้ได้ได้ไปตีความกันเอาเองนะครับมันจะมีจังหวะหนึ่งที่อาเธอร์เห็นไอตัวพระเอกเดินเข้ามาในบ้าน ไอ้เหี้ยนี่แม่งโหแบบ กูดูออกเลยมันใจสลายมากอะ อาเธอร์มันใจสลายมากมันแบบโหเหี้ยมากไอ้เหี้ยคือในใจกูรู้เลยมันคิดเหี้ยอะไรอยู่มันพูดแบบไอ้เหี้ยนี่แม่งหล่อชิบหายสัตว์นึกออกว่ามันมันคิดอย่างนี้ชัวร์ มันคิดอยู่ไอ้เหี้ยนี่แม่ง เชี่ยแม่งโคตรหล่อเลยสัตว์เนื้อว่ามันผู้ชายเราน้องยิ่งเป็นผู้ชายด้วยกันเองเราจะรู้ว่าไอสัตว์มันคืออะไรอะเนื้อว่าแต่ว่าก็ห้ามไม่ได้ด้วยความที่มันก็แค่เพื่อนเนื้อว่าแต่มันก็จะรู้อยู่อะไรเงี้ยมันก็จะมีคำพูดเยอะแยะมากมายเลยในเรื่องที่แบบว่าเอ้ย นางเอกกับพระเอกแม่งไปเที่ยวนั่งชมเรือกันก็สวยมากตอนนั้นนะอาเธอร์พูดมาเอ้ยผมไม่เคยไปเลยซีนอะไรพวกนี้น้องดีมากนะฮะมันจะมีอีกซีนหนึ่งที่พี่ชอบมากที่ที่คิดว่าหลายคนก็น่าจะชอบเหมือนกันนะฮะเป็นซีนที่อยู่นั่งอยู่ในบาร์หนังทั้งเรื่องมันเหมือนบิวอัพมาตรงเนี้ยแล้วก็จะเป็นซีนที่ทั้งสามคนแม่ง คุยกันโดยที่ไออาเธอร์แม่งเหมือนคนนอก นะครับเหมือนแบบ <laughs> แม่งเหมือนเหมือนกับแบบ ไอ้เฮียแบบเหมือนเฮียอะไรไม่รู้อ่ะคือมันก็เจ็บแหละน้องมันก็เจ็บแหละแต่คือประเด็นคือมึงก็เข้าใจความสัมพันธ์ของคนสองคนนี้นี่คือการเล่าหนังที่ยอดเยี่ยมมากนะครับมึงเข้าใจความปวดร้าวของคนทุกคนนะครับแล้วมันจะมีวิธีการถ่ายง่ายๆเลยช่วงหนึ่งที่นางเอกแม่งคุยกับพระเอกสักพักหนึ่งคุยไปคุยมาแม่ง เฟรมเหลืออยู่แค่สองคนตัดไอ้เหี้ยอาเธอร์ออกไปเลยแล้วเบลอๆมันไว้นึกออก เบลอๆไว้แม่งกลายเป็นเหมือนไอ้เหี้ยนั่งกันสามคนแท้ๆแต่คุยกันแค่สองคนแล้วเหมือนกับ เนี่ยโลกเรามีแค่สองคนเท่านั้นนี่คือการวางเฟรมนี่วิธีง่ายๆนะครับจริงๆเขาใช้กันมาเยอะแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ว่ากูเพิ่งเคยเห็นน้องกูเคยเห็นมานานแล้วแต่กูบอกให้มึงฟังเฉยๆว่าเรื่องนี้เขาก็ทำนะครับเข้าใจป่าวไอ้เหี้ยบางคนแบบมึงทำมึงมึงคิดว่ากูตื่นไอ้สัตว์กูแค่บอกให้มึงฟังเฉยๆผมมึงไม่รู้นะเฟรมก็เหลือแค่สองคนเนี่ยวิธีเล่าน้องวิธีเล่าเวลาหนังเล่าซีนเป๊ะๆมันก็จะประมาณนี้แหละมันไม่ใช่วิธีที่ยากกูบอกแล้วที่กูวิจารณ์มาทั้งสามปีที่ผ่านมาที่กูเปิดช่องเหี้ยนี้ขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่วิธีที่ยากน้องมันไม่ใช่วิธีที่ยากมันไม่ได้ยากไอ้สัตว์มันไม่ได้ยากแต่ว่ามึงคิดไม่ได้เข้าใจเปล่าปัญหามันก็คือหลายคนมันคิดไม่ได้ มันคิดไม่ได้มันต้องทำแบบนี้เข้าใจเปล่ามันก็เลยมีความแตกต่างกันในหนังแต่ละเรื่องคุณภาพแตกต่างกันเพราะอย่างนี้ไอ้เหี้ยแล้วก็จะมีซีนที่อาเธอร์คุยกับ พระเอกสองคนอะไรแบบนี้คุยกันแบบ เชี่ยคือน้องเนี่ยหนังเรื่องนี้เต็มไปด้วยอะไรที่แบบน่าสนใจมาก แล้วซีนสุดท้ายนะครับซีนสุดท้ายที่นางเอกเดินไปส่งเนี่ยเดินไปส่ง พระเอกกลับบ้านอ่ะมันมันแค่การเนื้อเรื่องมันแค่การที่ไอ้เหี้ยเนี่ยมาเจอหน้านางเอกแค่สองสามวันน่ะแต่ทำไมมัน มันเป็นมันมันถึงเป็นพี่ไม่อยาก label อะไรทั้งนั้น เอาเป็นว่าพี่ชอบความรู้สึกที่กูเห็นมากกูชอบมนุษย์ทั้งสามคนที่เซลีนซองสร้างขึ้นมามากส่วนตัวพี่มองว่ามันเป็นความกระอักกระอ่วนมันเป็นความ โหวงเหวง ปวดร้าว บอกไม่ถูกกลืนไม่เข้าคายไม่ออกมันจะเป็นอะไรแบบนี้น้องถ้าเกิดให้พยายามแบบเข้าใจตัวละครทั้งสามตัวอะไรอย่างนี้นะซึ่งพี่เข้าใจสิ่งที่น่าสนุกก็คือน้องลองกลับมานั่งคิดดูว่าเนี่ยหลังจากที่หนังจบไปแล้วนะณวินาทีนี้ณนาทีนี้ตัวละครสามคนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่นางเอกจะเลิกกับอาเธอร์ไหม หรือว่าจะ ไปกันรอดไหมขออภัยด้วยไม่ได้พูดถึงนางเอกพี่ชอบอย่างนึงด้วยความที่ตัวนางเอกเนี่ยพอย้ายมาอยู่ที่นิวยอร์กหรือว่าย้ายมาอยู่ที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยเขาก็จะมี mindset แบบ แบบ ต่างชาติเนาะก็คือเขาจะมี drive ในเรื่องของหน้าที่การงานของเขาเขาบอกว่าไอ้หน้าที่การงานมันมันสำคัญกว่าเรื่องความสัมพันธ์น่ะ เหตุผลที่นางเอก ไม่อยากคุยกับพระเอกเมื่อตอนสิบสองปีที่แล้วเนี่ยอยากเลิกคุยสกายไปเพราะว่าใจจดใจจ่ออยู่กับไอ้เรื่องของแบบนี้คือเขาเขาอยากจะทำทำงานของเขาเขาอยากจะเป็นนักเขียนเขาอยากจะทำอะไรออกมาให้ได้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้เรื่องงานเรื่องอะไรแบบเนี้ยโดยที่ลืมเรื่องความสัมพันธ์อะไรพวกนี้ไปพี่ชอบคำพูดเหมือนกันที่เขาบอกว่า แทนที่กูจะมาสนใจเรื่องงานกูมัวแต่ดูว่ากูจะจองตั๋วกลับไปกรุงโซลเมื่อไหร่ดีอะไรเงี้ยนางเอกก็เลยมีความเป็นเหมือนกับหัวสมัยใหม่นิดนึงแบบหัวต่างชาตินิดนึงกับฝ่ายแฮซุงที่ค่อนข้างจะเป็นคนเกาหลีจ๋าๆที่แบบว่าใช้ชีวิตแบบคนเกาหลีมากจะสังเกตดูเขาก็นำเสนอด้วยภาพได้ดีมากนะฮะที่พระเอกไปเวลาเลิกงานเสร็จแล้วก็จะไปนั่งแดกเหล้ากับเพื่อนแล้วก็การที่จะไปต่างประเทศมันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขาอะเนาะคนเอเชียเราจะมีความรู้สึกแบบนี้นะฮะว่าการที่เราจะเดินทางไปต่างประเทศมันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องที่แบบจะไปกันแบบไอ้เหี้ยอยู่ดีๆจะไปเลยอะไรงั้นนึกว่าเราต้องมีการวางแผนต้องมีเหี้ยอะไรงั้น ต่างกันกับที่ฝรั่งเขาจะค่อนข้างจะไม่ค่อยคิดอะไรมากจะไปนู่นจะไปนี่มันไปมาเมื่อไหร่ก็ได้อะไรงี้นะประมาณนี้เป็นหนังดราม่าโรแมนติกที่พี่ชอบมากนะครับ แล้วก็คนไทยก็ดูตัวอย่างไว้โดยเฉพาะเรื่องของการนำเสนอที่ธรรมชาติเหี้ยๆนะครับธรรมชาติมากๆนะครับก็นั่นแหละครับพี่ขอให้คะแนนเรื่อง Past Life ที่เก้าคะแนนครับ นะนั่นแหละครับก็สำหรับเรื่อง Past Life นะครับก็ต้องรอดูต่อไปนะว่าจะได้มีโอกาสเข้าชิงออสการ์หรือเปล่ามันอยู่ที่หนังปีนี้ด้วยนะพอจบปีไปแล้วเนี่ยมันจะมันจะมีหนังเรื่องอื่นที่ งานโหดๆอะไรออกมาอีกไหมนะแต่พี่คิดว่าด้วยความที่ออสการ์ช่วงนี้เขาชอบความหลากหลายนะก็อาจจะมีนะก็อาจจะได้เห็น <laughs> ชนะหรือเปล่าไม่รู้แต่พี่คิดว่าแม่งแค่ได้เข้าชิงก็ดีแค่ไหนแล้วนะครับ จริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ก็รอจับตามองดูแล้วกันนะครับแล้วก็ขอขอบคุณรายชื่อตรงนี้มากเลยนะครับน้องๆทุกคนนะฮะแล้วก็ใคร มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับภาพยนตร์เรื่องนี้จริงๆส่วนตัวพี่มันไม่ใช่หนังที่ดูยากอะไรมากนะเป็นหนังที่ธรรมดานี่แหละมันเป็นหนังธรรมดาดูง่ายๆนี่แหละแต่ว่า สิ่งที่ดีที่สุดในเรื่องนี้พี่ว่าวิธีการนำเสนอ ที่โคตรธรรมชาตินะครับขอเน้นย้ำว่าธรรมชาติเหี้ยๆคนไทยเราโดยเฉพาะวัยรุ่นเทสดีจะชอบหนังสไตล์นี้เยอะนะครับก็ขอบคุณรายชื่อตรงนี้มากเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่สมัครเข้ามาเป็นพวกบูชิตหรือว่าเป็นสมาชิกของช่องนี้นะครับเดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับน้องก็จะได้อีโมจิอะไรแปลกๆแล้วก็จะได้ไอติมหวานเย็นอร่อย
หวาน เย็น อร่อย
ที่บ่งบอกว่าน้องเป็นพวกบูชิตนะครับอ่าแล้วก็จะมีคอนเทนต์พิเศษให้บ้างประปรายนะครับแล้วก็คอนเทนต์เก่าๆก็ลองกลับไปดูได้ใครที่สมัครเข้ามานะครับอ่าใครอยากจะให้รีวิวเรื่องไหนอีกอยากจะคุยเรื่องอะไรอีกอยากพี่อยากฟังความคิดเห็นของคนที่ไปดูเรื่องนี้มานะครับก็มาคุยกันข้างล่างแล้วกันครับวันนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันครับสวัสดีนะครับ